เปียโนแชร์ยังดวงช่วงนี้ดีไหมไพ่บอกดีมีเมตตามหานิยมถามสั้นตอบสั้นนะถามสั้นตอบสั้นบอกให้สวดกระถาเงินล้านกันก็จะไม่สวดมดมดแชร์ยังมดต้องมีผู้แชร์ก่อนถึงจะตอบเลฟมดจะขายอะไรดีคะอันนี้ต้องไปถามในคำถามไพ่ไพ่ชุด แกก็บอกมาได้ของกินเรืออะไรบอกมาใบมาอย่างหนึง่งเร็วไหนเจ้าชื่ออะไรเจ้าชื่ออะไรแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามให้ของขวัญแล้วก็ก็พิมพ์ชื่อเล่นคำถามเข้ามาขอบคุณมากสำหรับหัวใจส้มคือถ้าคำถามว่าจะขายอะไรดีอันนี้ดูส่วนตัวได้ไหมล่ะไปที่บ้านเขียวอะ ajtop หนึ่งหกะ แทนอยากหมดนี้ค่ะไปส่วนกรถาเงิน